ครับสวัสดีครับ OHM TOYS Channel นะครับ วันนี้มี MEGATRON นะครับ งาน ThreeZero นะครับมา รีวิวให้ดูนะครับ เป็นตัวที่ออกมานานแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ได้มาลดราคานะ อันนี้คือมือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ก็คือผมไปดูใน Lazada First Choice เนี่ยมันอยู่ 21,000 18,800 นะครับ หรือนะครับ มือสองเนี่ยอยู่ประมาณ นะครับ 15,000 บาท แต่ผมได้มา 16,000 นะครับ ตัวนี้ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ ได้สนับสนุน <laughs> ในส่วนนี้นะครับ ก็ราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวใหญ่สะใจนะครับ ตามคนที่ชอบตัวใหญ่ๆนะครับ งานThreeZero นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ แนะนำนะครับ เพราะว่าเราซื้อในส่วนของตัว งานแม็กแบมมาก็ดีนะครับ งาน เวยเจียงก็ดีนะครับ ก็ซื้อตัวนี้เลยจบเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของ Optimus เหมือนกันนะครับ ภาค 5 นะ <laughs> ผมว่าจบเลยนะครับ ซื้อตัวใหญ่จบเลยนะครับ เพราะตัวเล็กก็ราคาเริ่มแพงเหมือนกันนะครับ 3,000 บ้าง 4,000 บ้างนะครับ ก็ซื้อตัวนี้จบเลยทีเดียว ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับก็ทำการแกะ <laughs> ในส่วนของตัวที่หุ้มนะครับ ก็เหมือนกับงาน ตัว Optimus นะครับ ก็เป็นตัวแพ็คล็อกตรงนี้ นะครับ แกะได้เลยนะครับ เป็นเหมือนแผ่น หนัง ปกหนังนะครับ ครับก็ตัวพัดตัวโฟมนะครับ ก็เป็น Transformer นะครับ ภาค The Last Knight นะครับ ตัวนี้ก็เปิดออกมาเลยนะครับ ช่องนี้ชอบรีวิวแนวตั้งนะ ของจะหล่นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ได้ในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือถ้า ดูสักหน่อยนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูคู่มือ ตัวนี้นะครับ คู่มือเขาก็ทำเป็นสีสัน เล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถจะเอาเป็นแนวสีดำมากกว่านะครับ ก็การขยับท่าขยับทางต่างๆนะครับ ของขานะครับ หรือว่าการประกอบใส่ ฐานนะครับ หรือ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วในนี้นะครับก็จะมีใบคู่มือ ในส่วนของการใส่ดาบนะครับ การใส่โล่กับดาบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของใบการันตี ว่าเป็นหุ่นเลขอะไร นะครับ ครับเดี๋ยวมาดู อุปกรณ์นะครับของหุ่นแต่ละชิ้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับเริ่มจากชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะครับ ดาบนะฮะ ใหญ่และยาวมากนะครับ เพ้นสีออกมา โอเคเลยนะ สมกับงาน ThreeZero เลยนะฮะ นะครับ ด้านดาบ นะ แนะนำครับจบเลยทีเดียว <laughs> นะครับ อาจจะแพงหน่อยนะฮะในส่วนของ ตัวใหญ่นะครับ สมจริง นะครับ อันนี้เป็นปืนนะฮะ เหมือนยานเอเลี่ยนเลยนะ ผมว่า นะครับก็เพ้นสวยงามมาก ตอนแรกผมจะซื้อไอ้ตัวที่ งาน BMB นะฮะ งานที่เขาเพ้นสีแล้วนะครับ ผมว่าอาจจะไม่สุดก็เลยไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่ามีตัวที่ยังไม่เพ้นสีแล้วที่รีวิวไป นะครับ ก็เลย ไม่ซื้อนะ ในส่วนนั้นก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นการเพ้น ปืนก็น้ำหนักไม่หนักนะครับ ประมาณไม่กี่กรัม นะครับ สวยงามนะครับ สายปืน ผมดูรีวิวหลายรีวิว ผมนึกว่ามัน งอได้นะ ไม่ได้นะ ปรับไม่ได้นะ มันงอตายตัวอย่างนี้เลย นะครับนะงอตายตัวฟิกเลยนะฮะสีสันสวยงามนะครับทำสวยเป็นพลาสติกนะฮะ ด้านหน้านะครับ ปาก นะครับ ปากของตัว MEGATRON เสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของโล่ปิดตอนเปิดปากนะฮะ หนึ่งคู่นะครับ ข้างใน ก็ไม่ได้เพ้นหวือหวามา นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระโปรงด้านหน้านะครับ เพ้นมาสวยเลย ผมเขาทำได้ไงนะ เหมือน เขาเรียกอะไรสนิมเก่า นะครับ สวยจริง เคยลองทำนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ <laughs> ซื้อดีกว่า คือไม่ได้แบบนี้นะ ได้แบบที่เห็นนะฮะที่รีวิวให้ดูนะฮะ มันไม่คือในส่วนของ สนิมแบบอย่างเงี้ย มัน พอดูได้เฉยๆนะครับ อันนี้ข้อต่อนะครับ ไว้เสียบตัวดาบตัวโล่นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็ตั้งแบบเอียงๆนะ ไม่กลัวหุ่น หลุดเลยนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวดู อุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ของกล่องชั้นในนะครับ ครับ ก็เริ่มจากโล่ก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ชั้นในที่อยู่กับตัวหุ่นนะครับ อันนี้อยู่ข้างในสุดนะฮะ ข้างในสุดของตัวหุ่นเลยนะครับ เป็นโล่สวยงาม โล่ใหญ่มากเท่าฝ่ามือนะครับ เพ้นโหแบบ จัดจ้านมากนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เพ้นมาเหมือนกัน นะครับ ตัวใส่ดาบใส่โล่ นะครับ ข้อต่อในการยึดในการถือนะผมว่าโอ้สวยเลย นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเกาะ ด้านบน ปรับไม่ได้นะไม่เหมือนงานไอ้ แม็กแมมบ้านะกดไม่ได้นะ กดไม่ได้นะ เป็นชั้นๆนะครับอันนี้มันติดกันเลยนะฮะมันปรับไม่ได้นะครับ ติดกันเลย แต่ ติงนิดนึงเบ้าเป็น พลาสติก หลวมแน่นอนผมว่านะในอนาคต หลวมแน่นอน อันนี้ฝั่ง เมื่อกี้นี้นะครับฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวา นะครับฝั่งขวานะครับ ต่อกับตัว โซ่นะฮะ นี่ข้างในเป็นพลาสติกละ ผมคิดว่าน่าจะหลวมนะ ในอนาคต เพราะว่าของงานTA ก็หลวมหลุดมีเหมือนกันน่าจะกาวนานแล้ว ตัวนี้ได้กลิ่นของหุ่นนะกลิ่นสีของหุ่นยังไม่หายเลยนะครับเขาให้ตัว ในส่วนความชื้นมาเยอะมากนะครับผมก็เอ๊ะทำไมให้มาเยอะจังเลย ดูดความชื้นนะให้มาเยอะจริงๆนะครับ เกือบ10 ซองเลยมั้งนะครับ ตัวนี้เกาะด้านข้างนะครับของหุ่นนะใส่ด้านข้าง นะครับ กระโปรงด้านข้าง1คู่ ซ้ายขวา1คู่นะเขียนไว้ด้วยนะ L กับ R R L นะครับ เพ้นมาสวยจริงเดียวนะครับ โอเคเลยผมว่า น่าจัดมากเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นครับ ครับตัวหุ่นนะครับก็ เอาโฟมปิดนะฮะในส่วนกัน ถลอกกันอะไรโอ้โหผมว่าโอเคเลยนะครับ ทำเหมือนไอรอนแมนนะ กัน มันสีกันนะ ในกล่องนะครับสีถลอกนะหรือหักหรือแตกหักต่างๆนะครับ กันไม่ให้มันโดนนะฮะ ด้านหลังมีหรือเปล่าโอ้คุณนี้หนัก หนักอยู่นะ หนักอยู่เหมือนกัน นะครับด้านหลังไม่มีนะไม่มีตัวกั้น นะครับ มีแค่ตรงส่วนขาเท่านั้นนะหุ่นหนัก หนักนะครับหนัก ใหญ่สมจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาเอา นี้ออกแล้วก็ประกอบในส่วนของตัว แขนนะครับแล้วก็กระโปรงนะต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ ครับก็เริ่มประกอบจากตัวไหล่ก่อนเลยนะครับ ใส่เข้าไป นะจับนิดนึงประคองหน่อยนะ นะครับ ใส่ยากนะ <laughs> โอเคครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคเลยสวยงามเลยครับพอใส่ปุ๊บโอ้โหดูดุเลยนะครับ ใส่กระโปรงนะฮะ โปรงด้านข้างนะครับ อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะระวังหักด้วยนะ หักงานเข้าเลยนะครับผม นะครับ ครับจากนั้นก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านข้างนะฮะ ใส่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ผมว่า น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ถึงไม่เคยหักนะครับแต่ก็ต้องระวังนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นพลาสติกแบบเหนียวหรือแบบ แข็งนะฮะ นะครับ ครับก็ใส่ด้านหน้าต่อนะครับ ครับก็ใส่ด้านหน้าแล้วนะครับ เรียบร้อยสวยงามจริงตัวนี้ นะครับ เป็นอะไรที่ โดนใจเลย <laughs> ใส่ครบแล้วโอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดครับ ครับรายละเอียดนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เหมือนจริงมากนะฮะ สวยงามนะครับทั้งเอวทั้งอะไรเขาเพ้นมาโห โดนใจเลยนะครับ ขาแขนนะฮะ นะครับถึงว่าขายแพงนะฮะ ตอนนี้ออปติมัสก็เริ่มขายราคา ตกอยู่เหมือนกันเท่าๆกับทางนี้เลยนะครับ แขนนะฮะ มือ สวยงามนะครับไหล่หน้า เพ้นสีแดงนี่ไม่ได้เพ้นแบบกระจายนะครับเพ้นแบบ มีรอยถลอกด้วยนะฮะ นะครับ ด้านหลังนะ จับไปก็หนักไป ดูตันดีนะ เป็นพลาสติกก็จริงดูตันนะแกนมันเป็นเหล็กหรือเปล่า นะครับ ด้านหลัง สีแดงก็เป็นสีแดงถลอกนะครับ หนัก ขา สวยนะมันเหมือนเฟืองพับนะฮะ นะครับรายละเอียดโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ส่วนสูงกันนะครับครับในส่วนของส่วนสูงของหุ่นนะครับอยู่ที่ 49 เซนนะครับ เกือบ 50 เลยนะครับ สูงจริงๆ กลางแขนกลางขานะครับ ผมให้ไป 40 เลยเผื่อโล่เผื่อดาบด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ครับเรามาดูในส่วนของการขยับนะครับ ก้มเงยได้ไหมฮะ คอก้มเงยได้นะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ นะครับ แต่จะติด เกาะตรงจุดนี้นะฮะ ไหล่ก็ หมุนขึ้นหมุนลงได้ นะครับ หมุนได้ก็ยกแขนได้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะ นี่ นะครับ ตรงเบ้าไหล่นะครับทำเหมือนกับ ตัวไอรอนแมนนะ ไปด้านหน้าได้ ไปด้านหน้าได้เยอะเลยนะครับ จัดท่าจัดทางจับดาบได้ดีมาก ตัวแขนนะครับ งอได้ เท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน โอ้โห ครับเดี๋ยวพับลงก่อนนะ นี่ โอ้โห ได้เหมือนคนเลย นะครับ ตรงจอยนี้ก็ สวยงามเลยนะฮะ ทำได้สวยจริงๆครับ นะครับไหล่หมุนได้ไหมนะฮะ หมุนได้นะครับ หมุนได้นะครับ มือนะฮะ มือกลางนิ้วได้5 นิ้วทางออกได้นะครับ ทางออกได้นะครับมือหมุนได้รอบนะฮะ มือหมุนได้รอบ งอนิ้วได้ งอนิ้วได้เหมือน นะครับ อ่ะ ก้มเงยได้ไหมนะฮะ นะครับก้มเงยได้ไหม อ่ะตัวนี้นะฮะ อาจจะต้องประคองนิดนึง ก้มเงยได้นะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกระดูกคน นะครับ จะต้องประคองดีๆนะครับ ครับเดี๋ยวต้องประคองดีๆนะ นะ แข็งเหนียว ของใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> นะ โอ้โหสวยงามเลยนะครับก้มเงยได้นะครับ ครับในส่วนของเอวนะฮะตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับเพื่อหลบยกขายกอะไรได้นะฮะตัวนี้ นะครับอันนี้ก็ ยกขาได้ นะครับ พับได้นะ อาจจะทุลักทุเลนิดหนึ่ง นี่ นะครับ จัดท่าจัดทางได้เยอะเลยนะครับพับขาได้ แน่นๆเลยนะฮะขานี่แน่นๆแข็งแรงเลยนะ ครับ เท้าล่ะ โหเอียงได้นะครับขึ้นลงได้ ขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ ด้านหลังก็ปรับได้นะครับ อันข้างเป็นพลาสติกอ่อนๆ นะครับ สวยงามนะครับ ครับในส่วนของขาก็ หมุนได้นะ เนี่ยจะอารมณ์หน่อย หมุนได้นะครับหมุนได้ นะครับหมุนได้ยืนได้อย่างมั่นคงนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการประกอบโล่นะครับการใส่โล่ก็ถอดตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็แงะลงหน่อยนะครับ จะเห็นรูอยู่2รูนะฮะ ตัวโล่นะครับก็ จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับให้เอาตัวชิ้นนี้นะประกอบลงไปนะครับ ประกอบลงไปแล้วก็ ประกอบติดกันตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการใส่โล่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ในส่วนของปืนนะฮะ ใส่ปืนก่อนนะครับส่วนของปืนก็สามารถใส่ฐานได้ตรงนี้นะฮะ นะครับ สามารถดึงได้นะฮะ ดึงได้นะครับใส่ฐานตรงนี้นะฮะ ว่าใส่ อย่างไรนะครับ ก็ถอดตรงนี้ออกนะฮะ ถอดง่ายนะครับเพราะเดือยมันสั้นนะ เดือยมันสั้นมากเลยดึงออกได้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ครับประกอบเข้าไปเลย นะครับ แล้วในส่วนของตัว สายนะฮะสายโหลดกระสุนนะครับก็ ใส่เข้าไปที่จุดตรงนี้เลยนะครับ ตรงด้านท้ายนี้นะครับกับตรงแขนนะครับในส่วนนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นตัวที่ งออยู่ตลอดเวลานะ ตรงนี้นะฮะ โหดูดุมากเลยนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยว มาดูในส่วนของการใส่ดาบนะครับ การใส่ดาบนะครับก็ นะ ใส่มือได้ทุกด้านเลยนะครับมือได้ทุกด้านเลยนะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง นะครับในส่วนการใส่ดาบก็ นะครับ เปิดตรงจุดนี้มานะ ยกแขนก่อนนะ เปิดตรงจุดนี้ออกมานะเปิด นะครับ อาจจะเปิดยากนิดนึง เปิดออกมาแล้วนะครับจะเห็นรูตรงจุดแขนนี้นะฮะ นะครับก็ ทำการนะครับใส่ ที่จับดาบเข้าไปนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาแล้วก็ใส่ตัว พลาสติกสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าไป นะครับ ครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่เข้ารูของมือเลยนะครับ ทางมือนิดนึงทางนิ้วนะฮะ นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ เอามือ ปิดในส่วนนิ้วมือปิดในส่วนของ การจับดาบไปด้วยนะครับ เพื่อความแข็งแรงมั่นคงนะฮะไม่ให้ดาบหล่น นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหุ่นกันครับ ครับหุ่นดู เท่ดูดุนะฮะติดเหมือนติดอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการเปลี่ยนหัวนะครับ ของหุ่นดูนะ ครับ ก็ถอดหัวออกมาแล้ว <laughs> ถอดหัวออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะเนี่ยเปิดใส่ถ่าน นะครับ ในส่วนนี้ เปิดใส่ถ่านไปนะครับ แล้วก็ เปิดด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ในส่วนของด้านนี้นะทั้งสองด้านนะครับ ครับก็อาจจะถอดยากนิดนึงนะต้องใช้ตัวไขควงแงะนิดนึงแงะก็ระวังสีถลอกสีหลุดนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ ดึงออกมาได้เลยนะครับ เปลี่ยนออกมานะครับ ก็ เปลี่ยนในส่วนของ หน้านะครับ เข้าไป ใส่ให้ลงล็อกนะครับ นี่ ดูหน้าใกล้ๆผมยังกลัวเลย เหมือนจริงมากนะครับ เหมือนจริงมากเลยครับส่วนนี้ นะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ ด้านข้างนะของหุ่นนะครับ หัวเปิดนะครับ นะครับปิดหัวนะ นะครับ จะเป็นหน้าปิดนะครับ หน้าออกรบกับหน้าธรรมดาเนี่ยผมว่าก็น่ากลัวนะ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบคืนนะ ครับ ในส่วนของการเปลี่ยนหน้านะครับ แล้วก็เปิดไฟนะ ดูดวงตาโอ้ ดุดันมากนะครับ ถ่านก็แรงเลย <laughs> ในส่วนนี้นะแววตานี่ ไม่ต้องปิดไฟเลยนะครับ สว่างมากเลยนะครับก็ถ่ายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ หน้านะครับ แล้วก็รายละเอียดของโครงนะครับ ต่างๆนะครับ ผมว่าโอ้โห สวยจริงๆนะครับ ใครเพ้นได้แบบนี้เนี่ยทำหุ่นขายได้เลยนะ <laughs> ในส่วนนี้นะฮะโล่นะฮะ สวยสมจริงมากนะครับ มีดนะฮะเหมือน ของจริงเลยนะครับ ครับในส่วนของด้านหลังนะฮะ สวยงามเลยนะครับ เผื่อใครจะดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปเพ้นตามนะฮะ รีเพย์ช้าๆไป <laughs> นะครับเล่นแบบช้าๆดูรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะเพ้นในส่วนนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับซื้อตัวนี้จบนะครับในส่วนของงาน ThreeZero นะครับ ก็กำลัง สั่งในส่วนของตัว MEGATRON นะครับ ก็ลองหาก่อนนะตอนแรกจะสั่งแหละหาก่อนนะครับถ้าไปเอางานจีนก็กลัวจะ ไม่จบนะครับก็เลยว่าจะสั่งตัวที่เป็นมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบกับตัว Optimus นะครับกับ Bumblebee ดูว่าจะสูงต่างกันแค่ไหนนะครับ ครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับก็สวยคู่กันเลยนะครับตัวนี้นะทั้งคู่เลยนะครับก็สวยสมจริงนะฮะ ทั้งคู่เลยเดี๋ยวมาเทียบกับBumblebee ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็เทียบกับ Bumblebee แล้วนะครับก็โอเคนะครับสเกลได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวลองเทียบกับงาน Black Mamba ดูนะครับว่าขนาดจะเป็น สูงต่ำขนาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูครับเทียบกับงานจีนนะครับ Black Mamba ก็คนละไซส์เลยนะครับ ครับเก็บตัวนี้ดีกว่านะครับสีสันอะไรก็สมจริงกว่านะครับแล้วก็ การขยับแข้งขยับขาหรือท่าทางต่างๆนี้ก็โอเคเลยนะครับในส่วนนี้ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับลองซื้อลองหานะครับเพื่อจะติดใจงาน ThreeZero นะครับครับสวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า